อ่าครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Konami World นะครับผมหรือว่า Wild Wild World นี่เอง ตอนนี้เราอยู่กับอ่าคุณพี่คิงคองนะครับผม อ่าจากคราวที่เราได้ อ่าเราได้ไปช่วยคุณพี่คิงคองมาครับ อืม วันนี้เราก็จะไปช่วยเพื่อนอีกคนหนึ่ง จะไปไหนกันดี อ่า คิดว่าน่าจะเป็นร้านเอ่อน่าจะ <laughs> ไม่ใช่ร้านอะไรทุย คิดว่าน่าจะเป็นด่านนี่นะครับผม อ่า ดาบสายลมฟุกุดะนะครับผม โอเค มาจากเกมอ่าดาบสายลมเองก็ ด่านนี้ก็ขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นด่านที่โหดมากนะครับลองดูนะครับว่าจะโหดแค่ไหน <laughs> โอเคครับลองไปดูครับ อืม เราจะไปยังไงกันดี ผมนี่แทบไม่อยากจะก้าว <laughs> ออกไปจากตรงนี้เลยนะ เอาไงดี แต่ก็ต้องลุยครับ อ่ะไปลองดู อืมเดี๋ยวก่อนนะมันต้องใช้ตัวอะไรนะมันผมจำได้มันจะมีม้าวิ่งมาฮะ อันนี้ไหม โอ้ เออโอ้โหเราเก่งขี้เหนียวเลยฮะเนี่ย ม้ามันเร็วมากครับด่านนี้ เฮ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าตัวนี้อ่าโดดข้ามไปไม่ได้ฮะรู้สึกจะต้องแปลงร่างเป็นคิงคองฮะคิงคองนี่รู้สึกจะมีสรรพคุณโดดสูงฮะ <laughs> โอเค อ่าไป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  โอ้ย ด่านนี้ผมเกลียดไอตัวม้ากระดูกมากนะครับมันวิ่งเร็วมาก มันตีไม่ค่อยถูกเอาอีนี่อีนี่ อะไรของเองเนี่ยเอ้ย มันเป็นอะไร เป็นตัวดีกว่า ชกแม่งเลยเป็นไงนะ เฮ้ย อ่าโอเค ดูข้างล่างจะเจอตัวอะไร ผมต้องไปทางไหนก่อนเนี่ย อืม ปั๊บปั๊บ โอ้ เออโอ้ตัวนี้ก็เข้าท่านะฮะ อ่าคิงคองก็เข้าท่านะมันต่อยแรงดี เอ้ย อ๋อ อ่าโอเคโอเค โอ้คิงคองต่อยแรงสุดครับผมแรงมากด้วย โอ้โหมีพี่คิงนี่แทบไม่จะไม่กลัวใครเลยนะเนี่ย จัดไปครับ โอ้ยต่อยแรงมากครับ แต่ตัวอื่นนี่เออไอตัวหัวหมุนๆนี่วิ่งมานี่ต่อยกันหลายทีนะฮะพี่คิงคองนี่ต่อยทีเดียวหัว อ่าเขาเรียกว่าต่อยกันทีเดียวนี่เละเลยนะฮะ <laughs> อ่า ปั๊บ ขอให้ด่านนี้ไม่ ไปแบบง่ายๆครับไม่ ไม่ซับซ้อนมากจะดีมากเลย ดูนะฮะต่อยทีเดียวตายเลย นี่ผมเดินฉลุยเลยนะเนี่ย ต้องใช้พี่คิงคองนะฮะด่านนี้ผมว่า เข้าไม่ได้ฮะแปลงร่างเป็นกรูนี่กันเด็กน้อยกรูนี่เด็กน้อยอ๋อ โหพี่ พี่คิงนี่เหาะเขาเรียกว่ายังโหดนะฮะ ไปไหนทางนี้ไหม เอ่อ ให้มันไปง่ายๆครับผมไม่อยากให้มันซับเอ่อแบบซับซ้อนมากวิ่งไปวิ่งมา โอ้ยอี อีผีไร้สาร ตายซะมึง มีไหมเนี่ย มา อีผีไร้สารอึ๊บ โหมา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  ผมเห็นไฟเมื่อกี้ผมตกใจผมนึกว่ามันจะพุ่งมาหาเรา อุ๊ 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 มึงทำกับพี่คิงอย่างนี้ได้ไง โอ้ โอ้โอ้ ผมต้องจัดการกับอีผีไร้สารนี่กันนะฮะ อือ โอ้โห อ่าโอเค โอ้ยเก่ง อืม มีอะไรไหม โอเคขอเติมด้วยพี่คิงคองหน่อยครับผม เดี๋ยวมันจัดการตึ๊ดตึ๊ด อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรมึงทำอะไร ใครรู้นี่ใครนี่พี่คิงคองนะเว้ยเอาเฮ้ยนี่เห็นเปล่าเอาเฮ้ยนี่เห็นเปล่า พี่คิงคองไม่ใช่ว่าต่อยเป็นอย่างเดียวนะเว้ยบอก เขายังสามารถปาหินได้นะมึง แน่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เอ้ยไอ้ห่าเอ้ย ท้าทายอำนาจมืดอ่ะเออเออเออ ตายมึง โอ้โห พี่คิงคองช่วยด้วย ตายซะไอ้กะโหลก เอา เป็นแค่เด็กน้อยที่อาจจะเรียนแบบ อ่าฟุกุดะแล้วมึง แต่ว่าผมว่าผมใกล้ตายแล้วล่ะ เปลี่ยนตัวกันดีกว่า มามาแซ่ใครจะเจ๋งกว่ากัน อ่ะผมเอาเห็นปีกแล้วฮะ เอาไงล่ะ คิงคองขึ้นถึงไหมฮะ ใครไม่ถึงอะครับใครต้องขึ้นถึง เฮ้ย ผมต้องขออนุญาตโหลดครับเพราะตรงนี้ถ้าไม่มีคิงคองนี่ครับเอาของไม่ได้นะครับผม โอเคครับ ปุ๊บ <laughs> ถ้าคิงคองตายนี่คือเอาอะไรเอาของไม่ได้นะครับตรงนี้ โอเค ครับลุยกันครับตอนชั่วโมงนี้ โอ้ย โอ้ยตายตายตาย นี่ตัวอื่นจะไม่มีประสิทธิภาพเลยเนี่ยในด่านเนี่ย ต้องรักษาชีวิตพี่คิงคองให้ดีฮะตอนนี้ เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยไปเลยเด็กน้อย โอ้โห ผมนี่เก่งเยี่ยเหนียว แล้วผมนี่ก็ลืมทุกทีว่าเรามีปืนนะเนี่ย เออ ลืมทุกทีว่าเรามีปืน เนี่ยมีอย่างงี้ก็ ก็ง่ายแล้วเนี่ย ผมก็มัวแต่ทำอะไรโอ้ ตายตายตาย ขึ้นยังไงเลยครับตรงนี้ อือหือ ไม่อ้าวไม่ต้องใช้พิงคองก็ได้นี่ฮะ โอ้ผม แล้วปีกนี้เป็นปีกของใครครับ ใช้ไงครับปีก ผมลืม เดี๋ยวกันนะ โอ้ <laughs> โอเคได้แล้วครับผมรู้เรื่องครับเป็นอะไรรู้เรื่องฮะ โอเคเยี่ยม กด เอ ค้างไว้นะฮะ นี่ครับ กด เอ ค้างไว้จะกลายเป็นการบินนะฮะ งั้นผมขอบินเลยแล้วกันครับผม บอกแล้วถ้าบินได้แล้วเป็นเมพเลยครับคราวนี้เทพเทพชัดๆครับ เอาเฮ้ย ข้างในมันต้องเจออะไรอีกนะฮะเดี๋ยวผมต้องดู เฮ้ย โอ้โหมันจะโหดไปไหน เฮ้ยตาย เฮ้ยมันหนังมันเหนียวมากครับ ตายยากด้วย เออ โอ้ยตาย ใช้กินคองนะฮะ อย่างที่เขาล่ำลือจริงๆครับผมตายระนาวครับด่านนี้ เพื่อเราผมเดี๋ยวนะปุ๊บ บินดีกว่าผมว่า ดูได้ว่าจะรอดไหม อืมยังโดนอีกครับ เออที่จริงเราบินได้แต่แรกทำไมเราไม่บินนะ <laughs> เออ ใช่ใช่ที่จริงเราบินได้แต่ทำไมเราถึงไม่บิน ก็ยังงงตัวเองอยู่ ไปอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว โอ้ย สงสัยต้องมีการโหลดกันนะครับ ผมขออนุญาตโหลดเลยแล้วกันปุ๊บ เพราะไม่งั้นเรา ไม่ผ่านแน่ เออ ไปบิน ลองดูว่าบินให้รอดนะฮะ เพราะคิดว่าตรงนี้น่าน่าจะต้องบินนะปีกน่าจะ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ฮะตรงนี้แหละ โอ้ยตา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 ย สมคำร่ำลือครับว่าความยากของมัน อ่ะ ไป นั่นดีกว่าผมลองลุยดีกว่า แต่เลือดผมเหลือน้อยมากเลย ขนาดพี่คิงคองยัง โอ้โห โอ้โห สุดๆนะฮะ มันต้องมีตัวไหนที่แพ้ทางกันเลยครับอ่าเดี๋ยวก่อนลองลองชิ้นมอนดิ มันจะแพ้ทางไม้กางเขนชิ้นมอนไหมพวกผีๆเนี่ย เรียบร้อยหมดครับ ตายมึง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 ตายเจอหนังกระติกพิฆาต <laughs> ยิงแหลกแล้วครับนี่โอ้โห เฮ้ย ไม่เหลือครับ โอ้ยขอโหลดอีกทีแล้วครับงานนี้ ข้างบนมีอะไรผมขอดูกัน โอ้ยข้างบนก็น่ากลัวข้างล่างก็น่ากลัว หรือว่ายังไง เราจำเป็นไหมครับหรือว่าเราเราที่เราจะต้องผ่านด่านนี้ตอนนี้ฮะหรือว่าเราต้อง บินไปเอาชุดเกราะก่อน อืมเพราะมันยากมากเลยฮะ หรือว่าเราต้องกลับบ้านก่อนแล้วไปเอาชุดเกราะ โอ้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 หลบซ้ายหลบขวา เร็ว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  โอ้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  ลง เอ้ย ได้มีใครที่พอจะ สุดๆจริงนะครับผม เออเอาไงดี ลุยฮะ ผมขอเซฟก่อนแล้วกันฮะ ดูท่าทางน่ากลัวด้วย เฮ้ยแต่มีน่าจะมีเลือดให้เยอะ อืม ยังไงฮะ ผมต้องทำไฉน อย่างนี้อ่ะปุ๊บ ก็ใส่เลยใช่ไหมฮะ อย่างนี้อ่ะ เอาสิ ใครจะตายก่อนกันนะครับ โอ้ยตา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 ย เอาสิใครจะตายก่อนกันนะครับ อืม อ๋อสิ สมความร่ำลือจริงครับด่านนี้ ยากมาก โอ้ย โอ้ย <coughs> เอา ไอ้นี่ฆ่าได้ซะงั้นครับผม ไอ้คนที่ไม่น่าจะฆ่าได้ดันฆ่าได้นะครับผม แต่ผมอยากรู้ว่าตอนนี้ มันมีทางไหนที่เป็นทางลัดบ้างไหมฮะที่ผมไม่จะกลับไปทางนั้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีทางลัดไหมเดี๋ยวผมขอ ขอให้ต่อให้เป็นฟุกุดะครับก็คงเอาไม่อยู่ครับด่านนี้ เดี๋ยวผมขอเก็บเลือดก่อน โกเอมอนดันฆ่าได้เฉยครับผม เอ้า ถ้าตายหมดนี่ มันจะกลับไปที่ด็อกเตอร์หรือเปล่าครับแล้วเราต้องกลับมาช่วยเพื่อนอีกหรือไม่ไม่แน่ใจนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมลองอ่าอย่างนั้นเดี๋ยวผมลองยอมตายก่อนเลยกันปุ๊บ ไปตายเลย ลองดูสิครับ ผมจะลองยอมตายดูให้หมดนะครับว่าว่ามันจะเป็นยังไง ผมไม่แน่ใจ เพราะผมไม่อยากจะกลับไปทางเดิมเลยครับมันโหดมาก ลองดูนะเอา โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่า เพื่อนกลับมาหมดครับ แต่ว่า อืม <laughs> คือเราต้องหาลูกกระสุนอ่าลูกกระสุนปืนมาชุบชีวิตเพื่อนนะครับผม อืม ประมาณนั้นแหละครับผม เออ เซ็งไอ้นี่เลยครับผม คิดหนักนะเดินไปเดินมานะฮะ ต้องวิ่งไปเก็บลูกปืนนะครับผม เพื่อมาช่วยเพื่อนอีกทีหนึ่ง ตาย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  โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคราวหน้าผมจะพาไปเล่นการพนันเต็มที่เลย <laughs> เพื่อจะลูกกระปืนลูกกระสุนปืนมาช่วยเพื่อนนะครับผม เดี๋ยวนี้ว่าจะช่วยใครได้มั่งโอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็จบก่อนนะครับ สวัสดีครับ